สวัสดีครับ กระผมนาย Uthen Juntarach นะครับผมรับราชการครูอยู่ที่ ศูนย์พัฒนาเล็กบ้านเสนียนหมู่ที่หนึ่งตำบลเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับผมวันนี้ได้รับเชิญจากน้องไอติมนะครับนางสาวพัฒนันชัยวุฒินะครับผมเรียนอยู่ ชั้นปีที่หนึ่งนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ครุศาสตร์โยธานะครับมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะครับผมก็ให้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลต้นแบบในการดำเนินชีวิตแล้วก็การประกอบสัมมาอาชีพนะครับผมว่าทำยังไงถึงประสบผลสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวเองก่อนนะครับว่ากระผมนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ อุตรดิตถ์นะครับผม การศึกษาปฐมวัยนะครับครุศาสตร์บัณฑิตนะครับแล้วก็เคยได้รับรางวัลครูดีเด่นนะครับของจังหวัดน่านนะครับเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็ไปรับรางวัลที่ เมืองทองธานีนะครับ หลักธรรมที่ผมนำมาใช้นะครับในการดำเนินชีวิตแล้วก็ ในการทำงานนะครับก็จะเป็นหลักธรรมสัปปุริสธรรมเจ็ดนะครับซึ่งเป็นหลักธรรมของคนดีเจ็ดประการนะครับผมหนึ่งรู้จักเหตุสองรู้จักผลสามรู้จักตนสี่รู้จักประมาณห้ารู้จักเวลาหกรู้จักชุมชนและเจ็ดรู้จักบุคคลนะครับผมรู้จักเหตุก็คือต้องรู้นะครับว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราจะต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานแล้วก็การดำเนินชีวิตต่างๆนะครับการรู้จักผลก็คือเมื่อเราทำและตัดสินใจทำอะไรในสถานการณ์นั้นๆนะครับจะต้องรู้ว่าผลที่จะเกิดขึ้นมานั้นนะครับจะมีผลดีผลเสียกับตัวเองและก็คนรอบข้างยังไงนะครับรู้จักตนนะครับก็ประมาณตนเองรู้จักกำลังตนเองนะครับว่าสามารถที่จะทำเรื่องที่เราจะ กำลังจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะครับผม รู้จักตนนะครับประมาณตนเองความสามารถของตนเองเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่เราทำอยู่นะครับระลึกตัวเองอยู่เสมอว่าเรามีความสามารถด้านไหนเก่งด้านไหนถนัดด้านไหนไม่ถนัดด้านไหนนะครับเราก็จะสามารถที่จะ ประเมินตนเองแล้วก็ ทำหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมาให้สำเร็จลุล่วงได้นะครับผมส่วนข้อต่อไปก็คือการรู้จักประมาณนะครับรู้จักการประมาณ การประมาณก็คือความพอเพียงนะครับผม พอเพียงรู้จักประมาณในการใช้ชีวิตนะครับรู้จักความพอดีในการพูดนะครับรู้จักความพอดีในการฟังแล้วก็ ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆเราก็รู้จักการประมาณให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ข้อต่อมาก็คือรู้จักเรื่องของเวลานะครับรู้กาลเทศะนะครับเป็นคนตรงต่อเวลานะครับเวลาไหนควรหรือไม่ควรทำนะครับเวลาไหนควรทำก่อนหรือว่าทำหลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็ข้อที่หกก็คือรู้จักชุมชนนะครับ ชุมชนที่เราอาศัยอยู่นะครับต้องรู้จักด้วยว่าเขามีกฎเกณฑ์ข้อตกลงแล้วก็ มีขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างไรนะครับเราก็ต้องทำตัวให้กับเข้ากับชุมชนที่เราอยู่นะครับแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าชุมชนของเรามีความต้องการหรือว่าขาดเหลืออะไรบ้างนะครับเราก็จะสามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในชุมชนของเราได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับเป็นการเรื่องของรู้จัก บุคคลนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยครับการรู้จักบุคคลก็คือเราต้องเลือกคบคนที่ เป็นคนดีนะฮะนั่นคือกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือเราในทุกๆด้านได้นะครับผมเลือกคบคนก็ต้องดูด้วยว่าคนไหนควรคบหรือไม่ควรคบนะครับแล้วก็คนไหนมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ หลักสัปปุริสธรรมเจ็ดนะครับน้องๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็การดำเนินชีวิตประจำวันนะครับก็จะสามารถที่จะทำให้น้องๆเป็นคนดีแล้วก็สามารถที่จะสร้างภาวะผู้นำให้กับตนเองได้นะครับผมอันนี้ก็คือส่วนของหลักธรรมที่นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับผมส่วนเรื่องของ ทัศนคติเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในสังคม New Normal นะครับเอ่อ New Normal เป็น แนวทางที่หลายๆคนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับผมในช่วงของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมช่วงนี้ก็ยังระบาดอยู่นะครับเรียกว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันไปทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมทีนี้นะครับการที่เราเคยออกจากบ้านนะครับไปโรงเรียนไปเข้าต้องไปตลาดไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดนะครับก็ต้องเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะครับ work from home นะครับเอางานกลับมาทำที่บ้านแม้แต่ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมสังคมออนไลน์โซเชียลต่างๆก็จะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นนะครับผมการรักษาระยะห่างของสังคมนะครับการที่ดูแลสุขภาพของตัวเองก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ รักกันออกกำลังนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้มีความแข็งแรงปราศจากโรคภัยให้มากขึ้นนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มากนะครับกับสังคมที่เป็นยุคของ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็อาจจะแพร่ระบาดยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดตอนไหนนะครับเพราะนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับใช้วิถีชีวิตใหม่ New Normal กันนะครับเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับผม ส่วนวิธีสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตนะครับผมของผมเองนะครับ วิธีการของผมนะครับก็จะ ง่ายๆเลยครับมีประมาณ ห้าถึงหก ข้อนะครับผมข้อแรกเลยคือมองโลกในแง่ดีนะครับการมองโลกในแง่ดีนะครับเราก็จะ สามารถที่จะ เรียนรู้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เวลาเราพบเจออุปสรรคต่างๆเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับพร้อมที่จะรับความท้าทายใหม่ๆได้นะครับผมหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอนะครับข้อที่สองอันนี้ก็คือทำตัวเหมือนแก้วนะครับที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้วหรือว่าไม่มีน้ำเลยนะครับพร้อมที่จะรองรับการเติมน้ำจากทุกๆคนได้นะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้น้องนักศึกษานะครับจะต้องใช้ชีวิตแบบ แก้วที่มีน้ำอยู่แค่ครึ่งใบนะครับผมข้อต่อไปก็คือทุ่มเทกับสิ่งที่รักสิ่งที่ทำให้เต็มร้อยนะครับผมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับผมจะประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ ทำให้เราอ่ะเป็นที่รักของคนอื่นได้ต้องทำให้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถนั่นเองนะครับผม ข้อต่อไปก็คือเชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอนะครับการที่เราจะพูดจะทำหรือว่า จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันนะครับเราจะต้อง มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้สุดความสามารถนะครับผม อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือรู้จักการเป็นผู้พูดเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับจังหวะไหนควรพูดจังหวะไหนควรฟังนะครับแล้วก็ควรจะพูดประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับผม อีกข้อหนึ่งก็คือการดูแลสุขภาพนะครับทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจให้ตัวเองนะแข็งแรงและก็สดชื่นอยู่เสมอนะครับอันนี้สำคัญครับเพราะว่าร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมเราก็สามารถที่จะ เข้าไปเจอกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิตแต่ละวันได้นะครับผมสุดท้ายเลยก็คือ ต้องแบ่งปันความรักให้กับทุกๆคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็หัวหน้างานหรือว่าบุคคลต่างๆที่เราพบเจอนะครับผู้ให้ย่อมเป็นผู้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเสมอนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับข้อคิดหรือว่าข้อเสนอแนะนะครับที่อยากจะฝากน้องๆนักศึกษาก็คือ เรื่องของการสร้างความสุขนะครับแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตนะครับรวมไปถึงการใช้ชีวิต New Normal วิถีใหม่นะครับก็อยากจะให้น้องๆนะครับได้นำ หลักธรรมหรือว่าตัวอย่างการดำเนินชีวิตของกระผมนะครับไปลองปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองดูนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้อง ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นแบบ New Normal กันหมดนะครับรู้จักที่จะหาความรู้ใส่ตัวเองแล้วก็ สิ่งที่เคยทำอยู่เสมอก็อาจจะต้อง งดการทำร่วมสังสรรค์กับเพื่อนแล้วก็ไปเที่ยวไปอะไรให้ลดน้อยลงนะครับอยู่กับบ้านแล้วก็หาเวลาว่างทำประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับก็สำหรับกับผมนะครับครู Uthen Juntarach ก็มีข้อเสนอแนะแล้วก็วิธีนะครับรวมไปถึงหลักธรรมต่างๆมาแนะนำน้องๆเท่านี้ก่อนนะครับผมน้องๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับอาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ